สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะกับผมข้างหลังป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมพามาถ่ายรถ คันที่อยู่ด้านหลังผมดีกว่าครับ เดี๋ยวผมพามาชมว่ารถสองคันนี้ว่าเป็นรถรุ่นไหนนะครับ แล้วก็การตกแต่งเป็นแบบไหนบ้างนะครับ แล้วก็ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบการโหลดนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมพามาชมเงี้ยเผื่อลูกค้าจะได้เป็นแนวทางในการตกแต่งเนาะแล้วก็ในการเลือกซื้อว่าจะซื้อรุ่นสูงหรือรุ่นเตี้ยนะครับ กับรถที่จอดอยู่ด้านหลังผมสองคันนี้ฮะ เดี๋ยวพาเดินชมนะครับ เนี่ยครับ ที่ผม บอกไปเมื่อกี้ครับ บางทีจะซื้อรุ่นยกสูงเพราะอยากได้รถ สูงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเตี้ยซื้อไปก็กลัวจะเตี้ยเกินไป แต่จริงๆ เนี่ยฮะ จอดข้างกันก็ไม่ได้หนีกันเลยฮะกับรุ่นเตี้ยกับรุ่นสูงนะครับ คันที่เห็นสีขาวนะครับ สีขาวนี่ก็คือรุ่นสี่ประตู Highlander หรือว่าสี่ประตูยกสูงนะครับ ส่วนคันสีเทา คันนี้ก็คือรุ่นแคปเตี้ยเกรด S นะครับ แต่ก็ไม่ได้เตี้ยอย่างที่ชื่อนะครับ นี่ฮะ รถทั้งสองคันไม่มีการโหลดใดๆทั้งสิ้นนะครับ ใส่ล้อ สิบแปด นิ้วเท่ากัน โดยพื้นฐานของรุ่นยกสูงนะครับ ก็คือเอาแหนบวางไว้เหนือเพลาอยู่แล้วนะครับ ก็คือเป็นรถ ยกสูง standard ทั่วไปนะครับเนี่ยฮะ การใส่ล้อก็คือใส่ล้อ สิบแปด ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ก็คือเป็นสเปค standard อยู่แล้วนะครับสำหรับการใช้งานคือ step นี้บอกได้เลยขับดีขับนิ่มนะครับ แล้วก็ใช้งานได้สะดวกสบายแน่นอนครับทรงแบบนี้นะครับ แต่คันนี้ครับ อันนี้ก็คือรุ่นแคปเตี้ยนะครับ แคปเตี้ยก็คือคันนี้ ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ไม่มีการ โหลดไม่มีการยกอะไรเพิ่มเติมนะครับ เพียงแค่ใส่ล้ออย่างเดียวนะครับ ก็คือใส่ล้อขอบ สิบแปด นิ้ว ก็คือล้อเนี้ยก็คือเราใส่ยาง สองห้าห้า ห้าสิบ นะครับ แล้วก็ไม่ได้โหลดนะครับ ก็เลยทำให้รถสูงขึ้นนะครับ ความสูงของ แคปเตี้ยนะครับ เกือบเท่ารุ่นยกสูงเลยครับเนี่ยฮะ เกือบเท่ารุ่น Highlander เลยเนี่ยครับ นี่คือ มิติของรถนะครับ ฝั่ง นี้ ต่างกับฝั่งนี้ นิดเดียวครับ ไม่ถึงห้าเซนนะครับเนี่ยครับ ความสูง รถแคปเตี้ย ถ้าตอนนี้ก็คือเวลาก้าวขึ้นรถ ก็ต้อง ก็คือต้องมีเขย่งบ้างครับ เพราะรถมันสูงขึ้นจากสเปคเดิมๆนะครับ เพราะสเปคเดิมๆก็คือใส่เป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า นิ้วเท่านั้นนะครับ แต่ในนี้เราเพิ่มขนาดมาเป็นขอบ สิบแปด นิ้ว ก็ทำให้รถมันสูงขึ้นนะครับ ขับใช้งาน สบายเลยครับอย่างเงี้ย ลูกค้าเดินทางไปไหน ได้เลยนะครับลุยน้ำก็ได้เยอะเลยครับเกือบแปดสิบเซนนะครับ แล้วก็ลูกค้าใช้งานถนนในเมืองไทยที่เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างเงี้ยใช้ได้นะครับนี่ฮะอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับสำหรับในงานตกแต่งนะครับเผื่อลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาว่าซื้อรถรุ่นเตี้ยแล้วมันจะเตี้ยขนาด ไหนหรือมันจะสูงประมาณไหนถ้าเราไม่โหลดนะครับก็นี่เลยครับมีรถจอดคู่กันก็เลยมาถ่ายให้ชมนะครับเนี่ยครับ นี่ก็คือมิตินะครับ มองภายนอกมา ด้วยสายตามองอ่ะ เกือบเท่ากันเลยครับผมมองจากภายนอกมานะครับเนี่ยฮะ ดึงภาพมาไกลๆนะครับก็ทำให้เห็นว่า มิติของรถนะครับรถ ไม่โหลดทั้งคู่นะครับสเปคเตี้ยกับสเปคยกสูงพอใส่ยางขอบสิบแปดนิ้วเท่ากันแล้ว ไม่ได้หนีกันมากเลยนะครับทำให้ ความสวยงามในรถรุ่นยกสูงก็เนี่ยฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบแนวโหลดผมว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าเนาะแล้วก็อยู่ที่ ตัวลูกค้าเองด้วยนะครับว่ามีกำลัง ในการผ่อนชำระหรือการดาวน์เรทเป็นรถรุ่นไหนเนาะบางท่านกำลัง การเงินไม่เยอะก็เป็นนี่ฮะ รุ่นเตี้ยเอามาใส่ล้อแบบนี้ก็ได้นะครับค่างวดไม่แพง ราคารถไม่สูงนะครับหรือท่านใดมีกำลังทรัพย์ก็อยากได้ทุกอย่างที่ ตรงตามที่เราต้องการก็แนะนำไปรุ่นยกสูงทั้งแคปยกสูงหรือสี่ประตูยกสูงนะครับก็สวยงามเพราะมันจะมีโป่งล้อมาจากโรงงานเนาะ รุ่นเตี้ยไม่มีโป่งล้อนะครับก็อยู่ที่ความชอบหลักๆก็คืออยู่ที่ เงินของเราครับว่าเงินของเราซื้อรถรุ่นไหนแล้วพร้อมซื้อรถรุ่นไหนแล้ว ผ่อนไม่เหนื่อยนะครับก็อยู่ที่ตัวท่านเองเป็นคนตัดสินเนาะวันนี้เห็นมีรถจอด คู่กันแบบนี้ผมก็เลย นำมาถ่ายให้ชมนะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดต้องการรายละเอียดรุ่นอื่นๆนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีรถรุ่นอื่นๆที่ แต่งสวยๆหรือรถรุ่นอื่นๆที่ลูกค้าต้องการรายละเอียดนะครับเดี๋ยวผมมาถ่ายคลิปลงให้ชมเนาะตรงนี้ รุ่นยกสูงอ่ะก็คือมิติของรถอ่ะจะดูใหญ่กว่าอยู่แล้วเพราะว่ามีโป่งล้อนะครับดึงโป่งมาก็จะทำให้ body ของรถมัน ใหญ่ขึ้นนะครับแต่ความสูง ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับนี่ฮะ ถ่ายให้เห็นทุกมุมเลยฮะตรงนี้ นี่ อ่าวันนี้วิ่งข้างกันบางทีก็เดาไม่ออกเหมือนกันนะครับว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นเตี้ยรุ่นไหนเป็นรุ่นยกสูงนะครับนี่ครับ นี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาหรือกำลังตัดสินใจอยู่เนาะว่า เป็นแบบยกสูงดีหรือรุ่นเตี้ยดีแต่หลักก็คืออยู่ที่ ราคาของรถนะครับว่าราคารถยกสูงกับรุ่นเตี้ยราคามันต่างกันนะครับ การใช้เงินดาวก็ต่างกันนะครับแล้วก็การผ่อนชำระค่างวดก็ต่างกันเช่นเดียวกันนะครับ ก็ชอบแบบไหนยังไงก็ลองพิมพ์คอมเมนต์รายละเอียดมาให้นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับถ้าลูกค้าต้องการทำเรื่องนะครับก็ทักหาผมได้นะครับของหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งทุกช่องทางนะครับไม่ว่าลูกค้า จะสะดวกช่องทางไหนก็ลองพิมพ์คอมเมนต์รายละเอียดต่างๆมาได้เลยนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถทำเรื่องได้นะผมมีเจ้าที่ไฟแนนซ์คอยวิ่ง support ให้นะครับก็เดี๋ยวลูกค้าสะดวกรับสายโทรศัพท์จะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปหาท่านจนถึงที่นะครับ นี่ฮะก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่มีรถจอดอยู่ผมก็เลยมาถ่ายรายละเอียดให้ชมนะครับ แล้วก็ ถ้าลูกค้า ใช้อีซูซุอยู่แล้วนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับครอบครัวอีซูซุก็ยังมีให้เหมือนเดิมสำหรับเดือนนี้นะครับครอบครัวอีซูซุนะครับถ้าลูกค้าใช้อีซูซุแล้ว มาซื้ออีซูซุหรือว่าคนในครอบครัวใช้อีซูซุอยู่แล้วนะครับต้องการรถใหม่นะฮะก็ได้ส่วนลดเพิ่มนะครับซื้ออีซูซุก็คือลดให้อีกห้า ห้าพันบาทนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นครอบครัวอีซูซุนะครับตอนนี้และที่สำคัญลูกค้าตอนนี้นะครับถ้าลูกค้าท่านใดไม่มั่นใจเรื่อง เครดิตของตัวเองนะครับหรือการไปขอสินเชื่อ อ่าขออธิบายนิดนึงสำหรับการขึ้นแท็กซิ่งนะครับถ้าลูกค้าเคยยื่นสินเชื่อมาแล้วเกินสองครั้งนะครับ ตรงนี้จะทำให้ลูกค้า ติดแท็กซิ่งนะครับติดแท็กซิ่งตอนนี้ไฟแนนซ์ก็จะไม่รับพิจารณานะครับก็ระวังในการยื่นขอสินเชื่อหรือการกดเช็คเครดิตผ่านมือถือหรือช่องทางอื่นๆนะครับโดยพร่ำเพรื่อนะครับอันนี้ไม่แนะนำนะครับถ้าที่จริงก็คือ อย่าไปกดนะครับถ้ากดแล้วขึ้นแท็กซิ่งมันจะลำบากในการขอสินเชื่อนะครับตรงนี้ก็ประมาณนี้นะครับฝากด้วยฮะกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าลูกค้า ดูแล้ว แชร์ให้เพื่อนต่อก็จะขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับตรงนี้โอเคฮะสำหรับวันนี้นะครับพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับกับผมฮะหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ ก็ บ๊ายบายฮะพบกันอีกทีคลิปหน้า อี พี หน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ